Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้มาพูดถึงซอเยจี หรือนางเอกสุดปังจากบทโกมุนยองในซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay ค่ะ ซอเยจีคือนักแสดงเกาหลีใต้วัย สามสิบ ปีที่มีผลงานการแสดงมาไม่น้อย แต่อาจยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เธอมีผลงานการแสดงซีรีส์ต่างๆหลายเรื่อง แต่ล่าสุดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซอเยจีได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่คือ Gold Medalist พร้อมกับผลงานสุดปังที่ถือว่าแจ้งเกิดเธอได้เต็มๆ คือซีรีส์เรื่อง It's Okay to Not Be Okay ประกบพระเอกคิมซูฮยอน ที่หลังจากมีการเปิดตัวว่าทั้งคู่จะได้ร่วมงานกันในเรื่องนี้ กระแสของซีรีส์เรื่องนี้ก็ดีมาอย่างต่อเนื่อง และพอหลังจากซีรีส์ออกอากาศได้ใน สอง อี พี แรก So Yeji's Voice คำนี้ก็ติดอันดับคำค้นใน Twitter ประเทศเกาหลีใต้ พร้อมความสนใจในความแสบของตัวละครโกมุนยอง นางเอกซีรีส์เรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยแย่ๆ ที่พลิกคาแรคเตอร์นางเอกซีรีส์จากรูปแบบเดิมๆ แฟชั่นการแต่งตัวและเมคอัพที่สวยประณีต จนคนดูให้ความสนใจ ที่มีทั้งชอบโกมุนยองไปเลย หรืออีกกลุ่มก็คือหมั่นไส้กับนิสัยไม่เอาใครของโกมุนยองไปเลยค่ะซึ่งในงานแถลงข่าวของ Netflix ซอเยจีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับตัวละครโกมุนยองว่า ฉันศึกษาคาแรคเตอร์ของคนที่มีลักษณะต่อต้านสังคม หรือมีความผิดปกติทางบุคลิกภาพ จนได้ข้อสรุปว่าโกมุนยองมีเอกลักษณ์และมีความเป็นตัวของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร ฉันพยายามถ่ายทอดมันออกมาผ่านการแต่งหน้า ทำผม costume ที่ใครๆก็ต้องบอกว่าแปลกและไม่ปกติ ซึ่งฉันพยายามไม่โฟกัสไปที่ความเป็นแฟชั่นนิสต้าของเธอ แต่เป็นความคิดข้างในมากกว่า เพราะลักษณะภายนอกที่เราเห็นทั้งหมด มันเป็นการแสดงออกอย่างสุดโต่งของตัวละครนี้ ซึ่งจุดประสงค์ของการแต่งตัวไม่ใช่การอวด แต่เพื่อปกป้องสิ่งที่อยู่ภายในตัวเองมากกว่า สำหรับโกมุนยอง คุณจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดไปพร้อมเธอ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็จะได้รับการเยียวยาไปพร้อมเธอ คอนเซปต์ของการที่เธอไม่แคร์ ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น มันเหมือนเป็นพลังของตัวละครนี้ เมื่อคุณร่วมเดินทางไปกับเธอ ผ่านความยากลำบาก ผ่านการกระทำ ผ่านอดีต ผ่านความผิดหวัง หรือแม้แต่อนาคต คุณจะเริ่มเข้าใจและคิดถึงความรู้สึกของคนรอบข้างมากขึ้นนี่เป็นคำสัมภาษณ์ในการแถลงข่าวของ Netflix นะคะ ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากทางกระทู้ของสนุก ดอท คอม ด้วยค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามไม่ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบบุคลิกตัวละครโกมุนยองในบทละครนี้ แต่โกมุนยองก็ส่งผลให้ซอเยจีดังเปรี้ยงแบบฟ้าผ่า ผู้คนพูดถึงเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยของเธอ การแสดงของเธอและแฟชั่นส่วนตัวของเธอเองด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่อาจไม่ได้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้ น่าจะเคยได้ยินได้อ่านกระทู้เกี่ยวกับนักแสดงสาวสวยคนนี้มาบ้างแน่ๆค่ะ ใครที่อยากติดตามผลงานของเธอและการแสดงสุดปังจากซีรีส์เรื่องนี้ อย่าลืมไปชมย้อนหลังกันได้นะคะ ทาง Netflix ค่ะ กับซีรีส์ชื่อว่า It's Okay to Not Be Okay ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกัน ทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศ มาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.